กระแสความคิดด้านลบเป็นสาเหตุของปัญหาด้านอารมณ์หนักๆที่ผู้คนกำลังเผชิญหน้าอยู่ ใครบางคนมีความกลัวต่ออะไรบางอย่างมากๆ กระแสความคิดที่เข้ากันได้พอดีที่อยู่ในจักรวาลก็จะมาเพิ่มความกลัวให้มากขึ้นไปอีก นี่แหละคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าอารมณ์ที่เข้มข้นรุนแรงต่างๆ จะไปเพิ่มพลังการดึงดูดของการจดจ่อกับสถานการณ์ หรือสิ่งต่างๆของคนคนนั้น แต่อย่างไรก็ตาม ความกลัวก็เป็นอารมณ์ที่มีพลังอำนาจมากอย่างหนึ่ง เป็นขั้วตรงข้ามของความรักนะคะจากแอดมิน มีพลังงานอยู่ในตัวมันเองมากมายอยู่แล้ว ที่สถานการณ์หรือสิ่งที่ถูกกลัวจะถูกดึงออกมาจากกระแสพลังงานหลัก ที่มีอยู่แล้วตามหลักการสร้างของจิตสำนึกมวลรวมของมนุษย์จากแอดมินนะคะ ที่ถูกขยายให้มากขึ้นตามระดับความรุนแรงของความรู้สึกของคนคนนั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ความเสี่ยงบางอย่าง เช่น การปีนเขาหรือกีฬาในน้ำบางอย่าง ดังนั้นคุณจึงไม่หมกมุ่นอยู่กับกระแสความคิดแห่งความกลัวในกิจกรรมเหล่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจึงไม่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับมัน แต่คนอื่นๆก็อาจจะกลัวกิจกรรมเหล่านั้น แต่ก็ไม่หลีกเลี่ยงมัน เพราะว่ามันจะเป็นบทเรียนที่พวกเขาได้เลือกเอาไว้ตั้งแต่ก่อนถือกำเนิด เพื่อที่จะเอาชนะความกลัวเหล่านั้นก็ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามที่จะเลี่ยงที่จะทำกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดความกลัวเหล่านั้น ถ้าในระหว่างที่ทำกิจกรรมเหล่านั้น พวกเขาสามารถเอาชนะความกลัวเหล่านั้นได้ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันเป็นผลมาจากความกลัวนั้นๆ นักปีนเขาทั้งหลายจึงสามารถปีนขึ้นปีนลงได้โดยไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น ส่วนนักดำน้ำก็จะดำน้ำได้อย่างปลอดภัยด้วย แต่ว่าถ้าหากพวกเขาเกิดความกลัวขึ้นในระหว่างที่ทำกิจกรรมเหล่านั้น และไม่อาจเอาชนะมันได้ พลังงานแห่งความกลัวนั้นก็จะไปดึงดูดสิ่งที่ถูกกลัวขึ้นมา ในระดับความเข้มข้นที่สัมพันธ์กันนั้น ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายที่เกิดจากการกลัวนั้น อาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บหรือแม้แต่การตายได้ ถ้าคุณกลัวสิ่งใดมากๆ ก่อนที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เช่น กลัวการล้มเหลว สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริงในโลกทางกายภาพ จากการสร้างขึ้นและดึงดูดมันเข้ามาเองของคุณจากแอดมินนะคะ ขอยกตัวอย่างหนึ่งเพื่ออธิบายให้คุณเข้าใจว่ามันทำงานยังไง ถ้าคุณไม่สนใจกีฬาล่าสัตว์เลย แต่คุณก็เกลียดชังการล่าสัตว์เพื่อเป็นเกมกีฬามากๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งคุณจึงมีความคิดและความรู้สึกเกี่ยวกับปืน แต่ไม่ใช่ในแบบที่มีความกลัวอยู่ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคุณที่เกี่ยวกับปืนจึงถูกบันทึกไว้แบบอ่อนๆ แต่ถ้าหากคุณเห็นปืนแล้วรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ความรู้สึกนั้นก็จะถูกบันทึกเอาไว้ในระดับที่รุนแรงตามไปด้วย และคุณก็อาจจะไปดึงดูดเอาสถานการณ์ร้ายแรงบางอย่างที่มีปืนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเข้ามาก็ได้ มันอาจเป็นสถานการณ์ที่คุณตกเป็นเหยื่อโดยโดนลูกหลงเข้าหรือกลายเป็นเหยื่อในเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งใหญ่ก็ได้ นั่นคือคุณไม่จำเป็นต้องตั้งใจเข้าไปมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ใดๆ ที่อาจมีสิ่งที่คุณกลัวเลยเสียด้วยซ้ำไป ตัวอย่างเช่น ความกลัวเรื่องภัยพิบัติทำให้ผู้ที่กลัวมากๆพาตัวเองหรือเกิดแรงบันดาลใจอยากไปเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดภัยพิบัติเช่นนั้น เช่นสึนามิเป็นต้น มันอาจไม่เกี่ยวกับกรรมเก่าเลยก็ได้ มันคือกรรมหมายถึงการกระทำในทุกปัจจุบันขณะ และหรือความกลัวที่พวกเขาได้สร้างขึ้นและดึงดูดมันเข้ามาเองจากแอดมินนะคะ คนบางคนก็กลัวความตายอย่างมาก ไม่ว่าจะตายเพราะสาเหตุอะไรก็ตาม แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็จะต้องตายอยู่แล้ว แต่เพราะว่าพวกเขาถูกครอบงำด้วยความกลัวตายจนเกินเหตุแบบนี้ พวกเขาจึงมักเผชิญกับความตายเร็วกว่า การที่พวกเขาไม่ถูกครอบงำอย่างรุนแรงด้วยความกลัวนี้เลย บางทีความกลัวนั้นและการตายก่อนวัยอันควรอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญาจิตวิญญาณก่อนถือกำเนิดก็ได้ มันอาจจะเป็นบทเรียนที่เขาเลือกที่จะเรียนรู้เพื่อเอาชนะมัน แต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จก็เป็นได้ ความรู้สึกด้านลบ ความกลัวที่รุนแรงเกี่ยวกับสถานการณ์ใดๆ สามารถทำให้เกิดพลังงานที่จะไปขัดขวางเส้นทางที่ควรจะเป็นไปตามธรรมชาติของเหตุการณ์นั้นๆได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องไม่เฉพาะแต่กับทัศนคติของคนคนนั้นเองเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของคนอื่นๆที่ใกล้ชิดกับคนคนนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น ความวิตกกังวลใจหรือความคาดหวังถึงความล้มเหลวของสมาชิกบางคนในครอบครัวและคนใกล้ชิด สามารถส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของบุคคลนั้นได้เป็นต้น คนที่มีลูกและหลานควรระวังความคิดและความรู้สึกที่มีต่อพวกเขาเอาไว้ให้ดี สิ่งที่พวกคุณคิดและรู้สึกต่อพวกเขา เช่น มันทำไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันดื้อ มันซน มันเป็นเด็กไม่ดี ความคิดและความรู้สึกเหล่านี้จะส่งผลให้ลูกหลานของพวกคุณเป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงๆ ซึ่งมันเกิดจากพวกคุณเหล่าผู้ปกครองนี่แหละ ที่ทำให้ลูกหลานของพวกคุณล้มเหลวในชีวิต โดยที่พวกคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าได้ทำอะไรลงไป ความรู้สึกคาดหวังและการบังคับให้พวกเขาเป็นในสิ่งที่พวกคุณอยากให้เขาเป็น ซึ่งพวกเขาไม่ได้ปรารถนามันเอง ความคิดและความรู้สึกแบบนี้เป็นพลังงานลบที่รุนแรงเช่นกัน เพราะมันเกิดขึ้นจากความกลัวของพวกคุณเนื่องจากเหตุและผลอะไรก็ตามแต่ หน้าที่ของคุณคือเชื่อมั่นและสนับสนุนพวกเขาในทุกทางไม่ว่าพวกเขาจะปรารถนาที่จะทำและหรือเรียนรู้สิ่งใดก็ตาม มันเป็นความปรารถนาทางวิญญาณของพวกเขาที่วางแผนเพื่อวิวัฒน์ตนเองเอาไว้ก่อนลงมาเกิด หรือพูดอีกแบบหนึ่งคือทำสิ่งไหนก็ได้ที่ทำให้พวกเขามีความสุข ทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้ดีแล้วก็เลือก จากแอดมินนะคะ แม้ว่าความรู้สึกของพวกเขาจะมีผลกระทบน้อยกว่าความรู้สึกเดียวกันของตัวเขาเองก็ตาม แต่ความรู้สึกด้านลบไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็ตาม ก็ล้วนแต่มีผลกระทบต่อคนคนนั้นทั้งสิ้น สมมุติว่าคุณมีความปรารถนาดีอย่างแท้จริงที่จะแนะนำเพื่อนคนหนึ่งให้ไปสัมภาษณ์งานสักงานหนึ่ง แต่คุณก็รู้สึกไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แม้ว่าความรู้สึกลังเลสงสัยของคุณจะส่งพลังงานออกไปโดยปราศจากความมุ่งร้ายแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็จะส่งผลกระทบในทางขัดขวางทางสำเร็จของเพื่อนคนนั้นของคุณอยู่ดี กระแสความคิดด้านลบของความลังเลสงสัยของคุณจะไปเพิ่มผลกระทบของตัวมันเองในกระแสของจักรวาลในทิศทางที่เฉพาะเจาะจงต่อเพื่อนของคุณคนนั้น และพลังงานดังกล่าวนั้นก็จะไปกระตุ้นสถานการณ์ของเพื่อน และถ้าเพื่อนคนนั้นของคุณมีความรู้สึกลังเลสงสัยเองด้วยเหมือนกัน ความรู้สึกของเธอก็จะพุ่งตรงไปหากระแสความคิดด้านลบของความลังเลสงสัยเดียวกันนั้น ที่มีอยู่ในทุกๆที่ในจักรวาล และด้วยกฎแห่งการดึงดูดของจักรวาลแล้ว ความลังเลสงสัยของเธอผู้นั้นก็จะถูกขยายให้มีพลังมากขึ้น กระแสความคิดไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้ว่า อันไหนเป็นความวิตกกังวลที่ดี หรืออันไหนเป็นความวิตกกังวลที่ร้าย จักรวาลเข้าใจแค่ความวิตกกังวลเป็นพลังงานด้านลบ และจักรวาลก็มีหน้าที่ส่งสิ่งนั้นให้กับคุณจากแอดมินนะคะ จักรวาลรู้จักแต่เพียงความรุนแรงของอารมณ์ความรู้สึกที่มีเท่านั้น จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายและความเข้มข้นก็ได้ถูกบันทึกเอาไว้ด้วย แต่พวกมันหมายถึงจุดมุ่งหมายหรือแรงปรารถนาจากแอดมินนะคะ พวกมันแยกออกไปต่างหากจากตัวอารมณ์เองที่ถูกบันทึกไว้เพียงความเข้มข้นเท่านั้น ความเข้มข้นนั้นแหละคือเหตุผลว่าทำไมการอธิษฐานจึงได้ผล และทำไมไสยศาสตร์วูดูจึงได้ผลด้วย ต่อไปเป็นความคิดเห็นของทางแอดมินนะคะ จักรวาลไม่มีดีหรือร้าย เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่มนุษย์เราให้ค่า มันขึ้นมาเอง ดีสำหรับเราอาจจะร้ายสำหรับคนอื่น มันไม่มีดีหรือร้ายอยู่จริงๆ ขึ้นอยู่กับคุณจดจ่ออยู่กับสิ่งใด จักรวาลก็มอบมันมาให้กับคุณจากแอดมินนะคะ ขอขอบคุณเพจ God Journey โดยคุณudomkietมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ